สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยค่ะกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ กับช่องของเรานะคะ ทุกแอปพลิเคชันเลย และวันนี้เราอยู่กับ สาม ศิลปินค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรคะน้องเพชร วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรคะน้องเพชรคะ
อะไรครับนาครับ
หางานอะไรครับงาน
อะไร
งานวันลูกทุ่งไทยวันที่สิบเอ็ดพฤษภาวันของ วันสำคัญของลูกทุ่งในวันต่อไปแล้วก็อีกต่อไปอย่างยาวนานเป็นวันจารึกเลยค่ะ
ค่ะอ้าวเดี๋ยวอ่าสวัสดีนะคะทั้งสามท่านเลยนะคะ ก็น้องเพชรก่อนเลยอ่าน้องเพชรอ่าอยากจะให้พูดคุยนะคะ กับทางช่องของพี่นิดนึงว่าวันนี้มีมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ก็ ก็ยินยินดีมากๆครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับพี่น้องชาวลูกทุ่งของเราด้วยนะครับ ครับผมขอให้เพลงลูกทุ่งของเราอยู่กับคนไทยไปอีกยาวนานเลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
จันจวงดวงจันทร์ค่ะ อาจจะแบบว่าสี
ค่ะ
colorful นิดหน่อย เล็กน้อยปานกลาง แต่ก็ได้อยู่นะสีได้กันอยู่
อ่าโอเคโอเคโอเคค่ะ
อ่ะ ก็ ก็ขอบคุณที่มีงานตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ จริง ๆ แล้วลูกทุ่งแท้ๆของเรากำลังจะ หายไป แต่ว่าตอนเนี้ยก็เริ่มที่จะกลับมา ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยให้โอกาสให้พื้นที่ให้ที่ยืนกับลูกทุ่งแท้ๆแล้วก็ อ่าได้มีโอกาสได้สืบสานบทเพลงลูกทุ่งแท้ๆ บทเพลงคำพูดที่สวยงาม บทประพันธ์ที่สวยงาม ต่อไปยาวนานนะคะ
อ่า
ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พี่โอ่งสลักจิตนะคะ ให้พูดคุยนิดนึงค่ะพี่โอ่งค่ะ พูดคุยอ่า
ก็ฝากไว้ด้วยกันงาน ของดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณทั้งสามท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะสำหรับคลิปหน้าหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มจะพาผู้ชมนะคะพากินพาเที่ยวเมาท์มอยที่ไหน ติดตามนะคะ กับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเย้ ขอบคุณค่ะ